ดราม่าน้องหมีเนยจัดงานแฟนมีตชาวเน็ตวิจารณ์ลั่น บัตรแพงเกินไปไหม กลับมาเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งครับสำหรับน้องหมีเนย butterbear น้องหมีวัย 3 ขวบที่กำลังจะมีแฟนมีตเป็นครั้งแรกครับ ใน The First Fan Meeting Adventure Awaits ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงของวันที่ 9 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้ และจะมีการเปิดขายบัตรในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ครับ โดยบัตรจะมีราคา 2,900 บาทไปจนถึงสูงสุด 5,900 บาทครับ ส่วนใครจะดูออนไลน์บัตรมีราคา 890 บาท หลังจากที่ได้มีการประกาศราคาบัตรออกไปมัมหมีพ่อหมีก็เตรียมตัวกดจองบัตรกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ขณะเดียวกันก็มีหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงราคาบัตรว่าแพงเกินไปหรือเปล่า นี่มันราคาแทบจะเท่ากับศิลปินดังระดับโลกเลยนะ จนกลายเป็นประเด็นดราม่า โดยบางคนบอก butterbear ไม่เคยทำอะไรไม่น่ารักเลย จนกระทั่งประกาศราคาบัตรแฟนมีตเห็นเค้าลางตั้งแต่มี partner เป็นเจ้าใหญ่ละ มันไม่มีทางเป็นงานของน้องเนยกับหม่ำหมีจริง ๆ บางคนบอกบัตรราคาแพงเกินไปมาก ให้น้องเป็นมาสคอตของร้านน่ารักน่ารัก ให้คนเอ็นดูก็ดีอยู่แล้ว แล้วอยากตั้งคำถามว่าแฟนมีตที่ว่าเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรให้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปบ้าง เพราะ rate ราคาคือแพงเทียบเท่ากับคอนเสิร์ตของศิลปินแล้วนะ บางคนก็แจ้งออกมาเป็นข้อ ๆ เลยครับว่า 1. น้องเนยไม่ต้องนั่งเครื่องบินมา 2. น้องเนยไม่ต้องนอนโรงแรม 3. งานแฟนมีตไม่ใช่คอนเสิร์ต 4. Guest ไม่ต้องถ้าจะมีแล้ว up ราคา เพราะคนดูอยากดูแค่น้องเนย 5. อลังแค่ไหนเห็นคอนไทยที่เวอร์ แต่บัตรไม่แพงขนาดนี้ บางคนก็บอกว่าราคาบัตรเนี่ยเทียบเท่ากับแฟนมีตศิลปินเกาหลีเลยนะ คงจะเจาะกลุ่มเป้าหมายคนจีนเป็นหลักแหละ และบางคนก็ถึงกับบอกว่าถ้าแบรนด์ยังเลือกที่จะเดินการตลาดแบบนี้ ต่อไปกระแสหมีเนยอาจจะซบเซา และทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับดราม่าของหมีเนยในครั้งนี้บ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ